เรื่องของเรื่องครับ ที่พารากอน
โอ้ย
อ่า
โอ้โ
โอ้โห
แดงซะด้วย
ห
โรโรโรงเรียนนี่ว่าหนักแล้วนะ
ที่พารากอน
นี่พารา
เออ
ไม่ไม่ผมผมผม
กอนนะฮะ
เออ
อ่า
อ่ะ
ผมมีผมมีข้อแก้ตัวคือ
ครับ
ถ้าใครไปสังเกตพารากอนดีๆเนี่ย
ครับผม
เออเออ
แต่ละชั้นเนี่ย ห้องน้ำผู้ชายผู้หญิงมันจะสลับที่กัน
อ่า
อ๋
อ่
อ่า
อ
าใช่เหรอวะ
ใช่เพราะว่าเพราะว่าเขาผิดไง <laughs> ใช่เพราะว่าเขาผิด
ใจเย็นใจเย็น
อีกอย่างหนึ่งอีก
ใช่เหรอวะ
ใจเย็นใจเย็นไอ้น้อง
อีกอีกอย่างหนึ่ง
อ่า
คือ
มันจะมีรูปรูปด้วยใช่ไหมรูปหน้าห้องน้ำมันจะเปลี่ยนทุกอันเลยอ่ะ
อ่า
อืม
อ่า
บางทีเราก็ดู
ไม่
อ่า
ไม่ออก
คุ้นไม่คุ้น
ไม่คุ้นไม่คุ้นต่อวิน
อ่าจริงคืออย่างนี้ครับ เวลาผมไปเนี่ย ผมจะชินกับการเข้าห้องน้ำตรงชั้นเอ่อชั้น บี ที เอส
ครับ
ซึ่งมันจะมันจะมีเอ่อห้องน้ำชายฝั่งนึงเอออยู่ผมจำไม่ได้แล้วฝั่งไหน
อ่า
แต่คือพอขึ้นไปชั้นถัดไปเนี่ยคือเหมือนกับว่าวันนั้นห้องน้ำมันเต็ม
อืม อืม
พอขึ้นไปชั้นถัดไปเนี่ยผมก็เลยเข้าฝั่งเดิม
อ่ารีบแหละเรารีบ
แต่ผมไม่รู้ว่ามันสลับกัน
อ่า
แล้วผมเข้าไปในห้องน้ำแบบมันไม่มีคนด้วย
อ่า
แล้วผมก็เลยไม่เอะใจ
อ่า
ผมก็เลยเดินเข้าห้องน้ำปุ๊บแล้วผมก็ไปนั่งเลย
อืม
ครับ
เสร็จปุ๊บผ่านไปประมาณสิบนาทีเนี่ยผมก็แบบเอ๊ะทำไมมันมันเริ่มรู้สึกไม่ใช่แล้วมันมีเสียงแบบ
ครับ มันวงวงเหรอ
เสียงเสียงไม่
มันวงวงเหรอ
มันมันมีเสียงมันมีเสียงผู้หญิงเดินเข้ามาแล้วคุยกันแบบเฮ้ย
เออ
เราก็มั่นใจว่าเราเข้าห้องน้ำถูกนะเพราะเมื่อกี้ข้างล่างมันก็ถูกนะ
เออ
ผู้หญิงเดินเข้ามาเฮ้ยแกหน้าเรา drop ไปหรือเปล่า
เออเขาเดินเขาเดินเข้ามาผิดหรือเปล่า ก็แบบก็เลยตอนแรกคือว่าเอออาจจะเป็นคนมาทำความสะอาด
เออเออ
อ่
อ่าเออ
อ่าแม่บ้านแม่
ไม่ได้
าเข้าใจ
บ้าน
คิดอะไรก็เลยอะธุระเสร็จปุ๊บเดินออกไป
ได้
ครับ
เจอใคร
อืมเจอผู้หญิงแต่งหน้าอยู่ประมาณสองคนแล้วก็
อืม
คิวห้องน้ำอีกประมาณสามคน
รู้สึกไงรู้สึกยังไงตอนนั้น
ไม่รู้ผมมองหน้าเขาเขาก็มองหน้าผมแล้ว
อ่า
และ
ผมก็เดินออกแบบเฉยๆเลย
ไม่มีการสนทนาเกิดขึ้น
ไม่ปลอมตัวหน่อยเหรอไม่ปลอมตัว
ไม่ไม่มีการสนทนาเลยผมก็เดินออกผมก็
ตอน ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ครับ
ภูวินภูวินทีหลังพอเจออะไรอย่างเงี้ยก็แบบอุ้ยตายแล้ว
เออ
เออ
เปลี่ยนร่างหน่อยสิ
ไม่ได้ไม่ได้ ต้องขอโทษต้องขอโทษ
เออ
อะไร
เขา
ตอนนั้นตอนนั้นอายุเท่าไหร่อย่าบอกนะว่าปีที่แล้วหรือปีนี้
นะอะไร
เร็วๆนี้เหรอ
ปลายปีที่แล้ว
ปลายปีที่แล้ว
ปีแล้วด้วย
เอาเร็วๆนี้ด้วยเหรอ